สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มอาเซียนประกาศอันดับใหม่ฟีฟ่าแรงกิ้งโลก 23 มิถุนายนอย่างเป็นทางการสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าประกาศอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกล่าสุดนะครับในวันที่ 23 มิถุนายนปรากฏว่าทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของปาร์คฮังซออันดับร่วงจากอันดับที่ 96 หล่นมาอยู่อันดับที่ 97 ของโลกโดยมี 1,218.84 คะแนนส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับก็ยังคงอยู่อันดับที่ 111 ของโลกตามเดิมโดยมี 1,170.68 คะแนนส่วนโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไปจะมีการเก็บแต้มกันอีกครั้งในเดือนกันยายนนะครับ เปิดผัง 11 ตัวจริงคอนซาโดเรซัปโปโรในศึกเจลีกเลกที่ 2 โดยสุภโชคยืนตรงไหนเราไปชมสุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกทีมชาติไทยลงสนามซ้อมอย่างเต็มรูปแบบกับต้นสังกัดใหม่กว่า 1 สัปดาห์เต็มๆแล้วนะครับและเตรียมที่จะประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกเลกที่ 2 ในเร็วๆนี้หากเปิดแผนผัง 11 ตัวจริงของคอนโซเลซัปโปโรเจลีกเลกที่ 2 เมื่อได้สุภโชคสารชาติเข้ามาเสริมเกมรุกให้กับทีมจะเป็นดังนี้ คอนโซเลซัปโปโรภายใต้ระบบการเล่น 3-4-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นโคจิโร่ นาคาโนะกองหลังซุนตะทานากะ ไดฮาชิโอกามุระ อากิโตะฟูกุโมริกองกลางทาคุโร่คาเนโกะทาคุมะอาราโนะ ฮิโรกิมิยาสวะไดกิซุงะกองกลางตัวรุกโยชิอากิโคมาอิสุภโชคสารชาติกองหน้าเป็นซินโชโคโรกิ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังรู้ว่าทีมชาติไทยดึงแข้งพรีเมียร์ลีกเสียงแกร่งดวลกับทีมชาติเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 1 ไทยแลนด์มีนักเตะใหม่จากยุโรปเพิ่มเข้ามาอีกแล้วเวียดนามทำไมถึงไม่มีบ้างล่ะ คอมเมนต์ที่ 2 เวียดนามกำลังเจอกับงานที่ยากลำบาก คอมเมนต์ที่ 3 ไทยแลนด์กำลังจะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกมากในไม่ช้า คอมเมนต์ที่ 4 มาจากเบอร์ลี่ในศึกพรีเมียร์ลีกเข้าสูงเกือบ190 เซนติเมตรคอมเมนต์ที่ 5 ไทยกำลังจะสร้างทีมโดยมีผู้เล่นหลายรายจากยุโรป คอมเมนต์ที่ 6 ทีมที่จะแข็งแกร่งระดับท็อปของเอเชียเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้อิหร่านพวกเขาไม่จำเป็นต้องสร้างสัญชาติให้กับผู้เล่นเฉพาะทีมที่อ่อนแอเท่านั้นที่ต้องการแปลงสัญชาติเป็นจำนวนมากเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของพวกเขา นี่เป็นการพิสูจน์ว่าผู้เล่นในท้องถิ่นของพวกเขาแย่จนเกินไปแม้ทีมของพวกเขาจะมีผู้เล่นสัญชาติเป็นจำนวนมากแต่สถิติของพวกเขาก็ยังดูแย่มากๆมีหนึ่งทีมที่มีจำนวนผู้เล่นสัญชาติสูงที่สุดในการแข่งขัน AFC U23 ปีแต่ก็ยังคงตกรอบเป็นกลุ่ม ใครรู้ไหมว่าทีมไหนลองนึกภาพถ้าหากทีมของพวกเขาใช้ผู้เล่นในท้องถิ่นพวกเขาก็จะแพ้กับทีมเวียดนามมากแค่ไหนกัน คอมเมนต์ที่ 7 แต่ฉันคิดว่าอาเซียนมีผู้เล่นที่เป็นลูกผสมหรือดีกว่าที่จะกลับมาจากยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งจะช่วยให้ฟุตบอลระดับภูมิภาคของเรามีโอกาสที่จะขัดเกลาและปรับปรุงระดับร่วมกัน คอมเมนต์ที่ 8 ผมคิดว่าฟุตบอลไทยกำลังพัฒนาได้ดีมากพวกเขาพบกับนักเตะที่ดีๆมากมายจากยุโรป คอมเมนต์ที่ 9 ไทยแลนด์วางแผนที่จะสร้างพัฒนาทีมด้วยผู้เล่นจากยุโรปเข้ามาเป็นแกนหลักถือว่าเป็นแนวคิดที่ดี คอมเมนต์ที่ 10 หากเจอกับเวียดนามคงจะแพ้เวียดนามไปอีกนั่นแหละ คอมเมนต์ที่ 11 ฮ่าฮ่าฮ่าไทยแปลงสัญชาติอีกแล้วแต่กลับพ่ายแพ้ คอมเมนต์ที่ 2 เมื่อไทยเจอเวียดนามคงต้องเรียกชื่อพวกเขาเป็นภาษาอังกฤษ คอมเมนต์ที่ 13 กลยุทธ์ที่ดีไม่ต้องฝึกผู้เล่นในท้องถิ่นเพียงแค่หาใครสักคนจากที่อื่นเข้ามาติดทีมชาติคอมเมนต์สุดท้ายมันยอดเยี่ยมมาก good job มิดฟิลด์ OS ลูเวนเปิดใจอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดU23 ปีเจ้าตันนะครับสิริมงคลรัตนภูมิมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากสโมสร OS ลูเวนทีมในลีกสูงสุดของเบลเยียมนะครับได้เปิดใจผมอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดU23 ปีสิริมงคลนะครับแข้งดีกรีฟ็อกซ์ฮันรุ่นที่3นะครับโชว์ฟอร์มการเล่นด้วยความโดดเด่นความมุ่งมั่นความเป็นผู้นำและมีพัฒนาการส่วนตัวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะทางด้านสภาพร่างกายที่ตัวใหญ่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เขาถูกรับเลือกให้เป็นหนึ่งในเยาวชนที่จะได้ฝึกทักษะลูกหนังต่อไปกับ OS ลูเวนในทีมจูบิเลโปรลีกเบลเยียมนะครับโดยล่าสุดนะครับสิริมงคลรัตนภูมิเปิดใจหมดเปลือกว่าตอนนี้เขาพร้อมแล้วสำหรับทีมชาติไทยเขาต้องการเล่นกับทีมชาติไทยชุดU23 ปีสำหรับสิริมงคลรัตนภูมินะครับลงสนามให้กับ OS ลูเวนนะครับในชุด U23 ปีนะครับในปีนี้ไปแล้วถึง9แมตช์ โดยเป็นตัวจริงตลอดต้องจับตามองหลังจากนี้นะครับเขาจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุด U23 ปีหรือไม่ ดักลาส คาร์โดโซควงลูกชายไมคอนถ่ายทอดบอลไทยให้คนบราซิลได้รับรู้เจ้าเก๋าไทยลีกนะครับดักลาส คาร์โดโซอดีตหัวหอกประการของบุรีรัมย์ราชบุรีราชนาวีชัยนาทได้ควงลูกชายไมคอนที่อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ กลับไปที่ประเทศบราซิลบ้านเกิดเพื่อไปถ่ายทอดความรู้รับประสบการณ์การเล่นฟุตบอลชายหาดให้กับทีมเท้าเปล่าซันโตส FC จากคำเชิญของสหพันธ์ฟุตบอลชายหาดบราซิลเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ดักลาส คาร์โดโซและไมคอนได้ใส่เสื้อสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยรวมถึงเสื้อทีมชาติไทยในการถ่ายทอดสดประสบการณ์ให้กับทีมฟุตบอลชายหาดซันโตส FC อีกทั้งยังได้มอบเสื้อแข่งขันสโมสรราชนาวีให้กับโค้ชของทีมซันโตส FC ไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ สะเทือนเอเชีย ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับประกาศแมตช์อุ่นเครื่องดวลกับอันดับที่ 14 ของโลก ทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของฮาจิเมะโมริยาสึเตรียมนำทีมลงสนามแมตช์อุ่นเครื่องก่อนลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ที่จะพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาทีมอันดับที่ 14 ของฟีฟ่าแรงกิ้งโลก โดยจะแข่งขันกันในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ในวันที่ 23 กันยายน โดยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับอยู่ร่วมกลุ่ม E ร่วมสายกับสเปน คอสตาริกา และเยอรมันนะครับ ส่วนไทยเรายังไม่ได้ไปนะจ๊ะบอลโลก AS ตีข่าวใหญ่แข้งพรีเมียร์ลีกเตรียมเบียดแชมป์ทีมชาติไทยชิงแชมป์อาเซียน เอเชียนฟุตบอลนะครับรายงานมาว่าทีมชาติมาเลเซียกำลังจะได้ปีกของทีมไบรตันทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบียดแชมป์กับไทย เวียดนามในศึกฟีฟ่า U19 ปีในรายงานระบุว่าทีมชาติมาเลเซียกำลังจะได้ตัวจามินส์ฮุสซาซีผู้เล่นของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ชุดU18 ปีนะครับเข้ามาร่วมทีมในเร็วๆนี้ และดูเหมือนว่าปีกซ้ายของไบรตันได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซีย ไม่แน่นะครับเขาอาจจะถูกดึงตัวเข้ามาร่วมทีม ลุยศึกฟุตบอล AFF U19 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 ที่จะมีการแข่งขันที่อินโดนีเซีย ซึ่งมาเลเซียมีสิทธิ์ที่จะพบกับทีมชาติไทย เวียดนามหรืออินโดนีเซียจากกลุ่ม A นะครับ โดยมาเลเซียอยู่กลุ่ม B ร่วมสายกับกัมพูชา สิงคโปร์ สปป.ลาว และติมอร์เลสเต ส่วนกลุ่ม A มีทีมชาติไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย เมียนมา บรูไน และฟิลิปปินส์นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 24 มิถุนายนนะครับ